หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้อง โอ้ขันบ่เน่าคือสิได้หลายอยู่นะจ้ะขันบ่บานนะ มันใส่เป็นหมู่เดียว สองดอก จุ่มจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่ก็จ้ะพี่น้องสองดอกนะจ้ะ ดุมห้าแล้วนะจ้ะพี่น้องได้กินแล้วก็ยางห้าเนาะจ้ะ มาเบิ่งผลงานของเฮานะจ๊ะพี่น้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งถ่าย
โอ้ นี่ <laughs> เบิ่งเห็ดไข่เพิ่นจ้ะพี่น้อง น้องพวกไงเนาะจ้ะ ว้า นี่ก็เห็ดไข่นะจ๊ะของยายนิ่มจ้ะนี่นะ ยายนิ่มอันนี้ของป้าน้อยนะจ๊ะ นี่ของแอลของยายผงอยู่รถจ้ะ
ก็ห่อแต่กินนะ
สวัสดีจ้ามาพบกับแอลนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามา อยู่ป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ นี่สมาชิกของเฮาก็ได้
ไม่ได้ฟ้อน
<laughs>
เลิกฟ้อนแล้ว
นี่ พอแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เนาะจ้ะ อืมดอกเล็กจ้ะ มาแต่ดึกเนาะจ้ะ นี่ งามๆจ้ะ ตีห้าแล้วจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ พี่น้องพอละโงกเรื่องนะจ้ะ บานไปแล้ว
อ้าบานเป็น
ทายอยู่
อืม
บาน
ทำไมไม่เจอกันตอนไม่บาน
เมื่อวานนี้ที่นมนมอยู่นี่นะ
อืม ว่านี่กำลังดี
วันนี้เป็นพระแล้ว
ได้แต่แป้งได้บ่ฮะ
โอ้เปลี่ยนไปเด็ก
ได้แต่แป้ง
อืมบอกไม่แปลกนะ
มาจะได้งานอย่างนี้
อืออือ
พ่อ พ่อยังจะเอาเบิดเนื้อ
โอเค พอละโงกเรื่องนี้เลยจ้ะพี่น้อง เน่าเบิด บานเบิดจ้ะ นี่ ไปกระเอี้ยงกินนะจ้ะ อันนี้จะดอกบานจ้ะ นี่อีกจ้ะ หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้อง โอ้ขันบ่เน่าคือสิได้หลายอยู่นะจ้ะขันบ่บานนะ ขุนบ่ขึ้นนะจ๊ะ นี่ปล่อยเป็นเชื้อนะจ๊ะ เห็ดพึ่งเข้าจ้ะพี่น้อง งามนะจ๊ะ เห็ดพึ่งอีกนะจ๊ะพี่น้อง มันใส่เป็นหมู่เดียวกันจ้ะอยู่บ่ไกลกัน คุณอีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ อืมงามๆเลยจ้ะ ได้ละโงกกับหมูเฮียได้ละโงกแต่ปูเอ้ย เป็นดอกสองดอกกับหมูได้ เห็ดไข่จ้ะจุ่มเดียวพี่น้อง พ่อเป็นหมูคือเพื่อนเนาะจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดปวก นี่ดอกใหญ่สามดอกจ้ะ เออ เห็ดแปลงจ้ะ แปลงดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง ไข่จ้ะพี่น้องดอกเดียว เป็นกระต่ายนะจ้ะ มันนี่มีแต่เห็ดบานนะจ้ะ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง โอ้จีน้อยก็มีจ้ะ เห็ดเอ็กวายแล้วจ้ะพี่น้อง มึงละดอกนะจ้ะดอกจ้ะ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก จุ่มจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
ดีกว่าบ่ได้
โอ้ยห่างพูดห่างพอ ขางาไหมนะ จิ้มไหม
เอารถ
จ้ะเนาะละโงกเที่ยง จุ่มไงเนาะจ้ะ ดอกเห็ดถมมีดเอาแล้วจ้ะพี่น้อง จิ้มเอา เบิ่งกระตาจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องสิเต็มแล้วเนาะจ้ะตาปูไทยเอา มีแต่ดอกบานก็เลยสิเต็มเนาะจ้ะพี่น้อง มีดอยู่ไหนพ่อจ้ะ เห็ดไข่ก็จ้ะพี่น้องสองดอกนะจ้ะ ดมห้าแล้วนะจ้ะพี่น้องได้กินแล้วก็ยางห้าเนาะจ้ะ หอมจ้ะ ปลาแล้วใหญ่เนาะจ้ะ ใหญ่
บู
ดมเอา
เก่งใช่ไหม
ผ่านไหม
ผ่านไม่ได้ว่า การบลาโลกนะ ลิน
ลินการบ่
ลินการบลูก
ทานบ่พี่น้อง เอาบังกันเด้อ ทานใหญ่เลยจ้ะ ทานจ้ะ หมู่เดียวกันจ้ะ ได้กินหอมๆนี่เราจ้ะพี่น้อง ไข่เน่า โอ้ยเน่าจ้ะ ว่าแล้วคือได้กินหอม มาเบิ่งผลงานของเฮานะจ๊ะพี่น้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งถ่าย
โอ้ นี่ <laughs> เบิ่งเห็ดไข่เพิ่นจ้ะพี่น้อง น้องพวกไงเนาะจ้ะ ว้า นี่ก็เห็ดไข่นะจ๊ะของยายนิ่มจ้ะนี่นะ ยายนิ่มอันนี้ของป้าน้อยนะจ๊ะ นี่ของแอลของยายผงอยู่รถจ้ะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิย่างอวยกลับรถนะจ๊ะ ค่อยไปสรุปคลิปอีกทีนึงเนาะจ้า อุ
เออ้
ย
มันแล้วมันก็ที่คอยได้ไปข้างนอก
พูนะ
กูบอกแล้วว่าจังแตกหึ่งแตก
อืม
อืม
หึ่ง
สิอยู่นำมึงให้แมวน้อยอยู่นำมึงอยู่นำพ่อมึง
เอามาหันไปยัง
เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้าจ้า สรุปผลงานของแอลจ้าพี่น้อง จ้ะมีแต่เห็ดไข่เนาะจ้ะเห็ดไข่เห็ดแป้งแล้วก็เห็ดระโงกเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า